สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะเบสิกพื้นฐานในการ เล่นเซปักตะกร้อนะครับเรียนรู้ พื้นฐานในการฝึก กีฬาเซปักตะกร้อเริ่มจาก แป แปข้างเท้าด้านในข้างเท้าที่ถนัดนะครับ เริ่มจากการฝึกจาก เริ่มจากคนที่ไม่เป็น จะมีขั้นตอนปฏิบัตินะครับดังต่อไปนี้นะครับแป หรือข้างเท้าด้านในเราจะยกขึ้นมาให้ขนานกับพื้นนะครับ แล้วก็ลูกตะกร้อพยายามให้โดน ตรงกลางแปหรือ รองเท้าพอดีแล้วก็ให้มันขึ้น ตรงดิ่งขึ้นมา ลงมาทดสอบดูด้วยนะครับ แล้วก็จับก่อนนะครับ แล้วก็จับ หนึ่งครั้งแล้วก็จับสำหรับคนที่เริ่มเล่นนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็จับ ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับย่อเข่ายื่น ในช่วงกลางขาในช่วงหัวไหล่ระยะหัวไหล่ ย่อเข่าเล็กน้อยข้างที่ถนัดก่อนนะครับ จับ จับ พอได้แล้วก็เพิ่มจำนวนหนึ่งสองจับ แล้วก็หนึ่ง สองสามจับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับฝึกไปเรื่อยๆเดาะไปเรื่อยๆ อันนี้คือ พื้นฐาน การเดาะตะกร้อด้วยแปหรือข้างเท้าด้านใน ให้ฝึกไปเรื่อยนะครับ จนชำนาญ อันนี้คือทักษะพื้นฐานแรก ขั้นตอนที่หนึ่งที่จะให้ฝึกสำหรับ นักตะกร้อมือใหม่หรือผู้ที่จะมาเรียน เริ่มต้นเรียน ศึกษาขั้นตอนแรก คือการยืน กลางเท้า เท้าเท้าเท้า อยู่ในช่วงระหว่างหัวไหล่ความกว้างหัวไหล่ ย่อเท้าย่อเข่านิดนึงย่อเข่านิดนึงแล้วก็แป แป พยายามให้ หน้าแปขนานกับพื้น แล้วก็โยนลูกตะกร้อ แล้วก็เดาะขึ้นให้มันตรง หนึ่งจับ หนึ่งจับ หนึ่งแล้วก็จับ แล้วก็พอเดาะไปเรื่อยชำนาญขึ้นก็เพิ่มจำนวนหนึ่งสองแล้วก็จับ แล้วก็หนึ่ง สองสามไปเรื่อยนะครับฝึกไปเรื่อย พยายามให้ตะกร้อ ความสูงให้มันเหนือศีรษะขึ้นมาเล็กน้อยนะครับอ่า แล้วก็สายตา สายตาจ้องที่ลูกตะกร้อนะครับ จ้องที่ลูกตะกร้อลำตัวงอลำตัวเล็กน้อย นี่คือทักษะแรกนะครับ แปหรือข้างเท้าด้านใน นี่นะครับเดาะไปเรื่อยๆ ฝึกให้เกิดความชำนาญในทักษะพื้นฐานแรกนะครับเซปักตะกร้อ ฝึกให้เกิดความชำนาญ แล้วพบกับทักษะต่อไปนะครับ สวัสดีครับ